ครับสำหรับใครหลายคนนะครับที่กำลังมองหาตัวอุปกรณ์นะครับที่มีดีไซน์สวยๆนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านต้องนี่เลยครับ UniFi Dream Machine
อย่าลืมกด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับตัวอุปกรณ์ใหม่นะครับที่มาจากแบรนด์ Ubiquiti นะครับนั่นก็คือ UniFi Dream Machine นั่นเองครับหรือที่เรียกกัน ยู ดี เอ็ม นะครับแต่ก่อนเราจะรู้จักสเปคและตัวอุปกรณ์นะครับเราจะมาดูก่อนนะครับว่าในกล่องนั้นมีอะไรมาให้บ้างครับ ก็เปิดออกมานะครับก็จะเห็นเป็นตัวอุปกรณ์ก่อนเลยนี่ครับก็จะมีรูปทรงเป็นทรงกระบอกสวยงามนะครับผิวมันก็จะเป็นผิวมันด้านนะครับก็อาจจะทำให้เลอะง่ายนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ หนึ่งพอร์ต WAN สี่พอร์ต LAN ครับก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่องไฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้คือเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านมากนะครับมีรูปทรงสวยงามมากบางคนมองนึกว่าเป็นกระติกน้ำร้อนแต่ไม่ใช่นะครับมันเป็นอุปกรณ์ Wi-Fi ตัวหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับในกล่องก็ยังมีนี่ครับมีคู่มือมาให้ครับ คู่มือนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟมาให้ครับสามารถใช้ได้ตามบ้านทั่วไปเลยนะครับไม่ต้องหาซื้อปลั๊กแปลงนะครับ ออกแบบมาอย่างดีครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว UniFi Dream Machine ตัวนี้กันนะครับ ครับสำหรับเจ้าตัว UniFi Dream Machine ตัวนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ Router All in One Multi Function นะครับที่มาพร้อมกับระบบ Wi-Fi Dual Band เอ ซี Web ทู นะครับที่แยกออกเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สามร้อย เมกะบิต per sec และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec นะครับ ครับสำหรับ UniFi Dream Machine ตัวนี้นะครับก็จะมี controller ในตัวนะครับและ controller นะครับสามารถควบคุมได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันนะครับผ่าน App Store หรือว่า Google นะครับก็จะสามารถใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นไม่มีสะดุดเลยครับ ครับสำหรับ ยู ดี เอ็ม หรือว่า UniFi Dream Machine ตัวนี้นะครับก็มีเทคโนโลยีนะครับที่สามารถควบคุม Access Point ได้นะครับมีระบบ Roaming นะครับมาให้การใช้งานนั้นมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นครับ ครับสำหรับตัวอุปกรณ์ ยู ดี เอ็ม หรือ UniFi Dream Machine ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ หนึ่ง พอร์ต WAN สี่ พอร์ต LAN นะครับใช้ชิปประมวลผล Quad Core เอ ที หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับทำให้รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ถึง แปดร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec เลยครับกำลังส่ง Wi-Fi สูงถึง สามสิบ ดี บี เอ็ม เป็น Web ทู ไมโม นะครับทำให้ส่งข้อมูลได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมก็จะขอสรุปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัว UniFi Dream Machine ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมานะครับสามารถใช้งานได้ทั้ง Home หรือ Business นะครับมีระบบครอบคลุมอย่างดีนะครับมีระบบความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมนะครับเหมาะกับการใช้งานในยุคนี้มากๆเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจะสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผ่านช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอฟ เอ ดอท บิท ครับหรือ Facebook Fanpage KAP Network ครับหรือ ไลน์ at KAP Network ครับหรือโทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้าห้า แปด แปด หก หก แปด นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ซื้อสินค้าจากทางบริษัทเคฟนะครับ รับไปเลยครับ support และการตั้งค่าพื้นฐานฟรีทุกรุ่นครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ